สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้า วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายนะคะ ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าคลิปนะคะที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นการทำนายลักษณะของวงกว้าง อาจจะมีแม่นยำหรือว่าคลาดเคลื่อนบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วยครูจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางชีวิตเป็นวิทยาทานแก่ผู้ฟัง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเราเองค่ะ และสำหรับบางคนที่อยากจะให้กำลังใจครูนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปก็สามารถให้กำลังใจครูง่ายๆ โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ ในเดือนนี้นะคะ งานสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกเนี่ย คืองานอ่ะมันก็ติดขัดอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าประเด็นหลักๆอ่ะที่ทำให้งานนะคะ ติดขัดแล้วก็มีปัญหาเนี่ย เกิดจากในตัวของคนในองค์กรมากกว่า ยิ่งบางคนที่ทำงานนะคะ จะต้องคุยต้องประสานงานกับคนอื่นหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเซลล์หรืองานอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการวางตัวเป็นพิเศษ หรือว่าอาจจะมีลูกค้านะคะ มีคนที่เข้ามาติดต่อกับเราเนี่ย เขามีความคิดเห็นนะคะ หรือว่าแนวทางเนี่ยไม่เหมือนเรานะ มันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเหนื่อย ทีนี้นะคะ ลำดับต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานด้วย ถามว่าเพื่อนร่วมงานโอเคไหม เพื่อนร่วมงานก็โอเคค่ะ แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่สามารถที่จะมา support นะคะ หรือว่ามาแนะนำมาช่วยเหลือในเรื่องของงานของเราได้เลย ถึงแม้บางทีอะค่ะ เราต้องการที่จะถามความคิดเห็น ต้องการที่จะเหมือนกับให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจกับเราบ้างนะคะ เพื่อที่จะแบบชั่งน้ำหนักดู แต่ก็ดูแล้วก็คือเขาก็ไม่สามารถช่วยเราได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็คือจะต้องทำคนเดียวเป็นหลักนะคะ ต้องอิงความคิดเห็นตัวเองนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวหน้านะ หัวหน้าก็คือเราก็ต้องค่อนข้างที่จะต้องคอยเอาใจเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับปล่อยหน้าที่ให้เราทำหลายอย่าง ซึ่งเราทำได้ไหม เราทำได้ แต่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ปล่อยฉันทำจนเหมือนกับฉันจะกลายเป็นเจ้าของบริษัทแล้วอะไรแบบนี้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคนนะคะที่ต้องการที่จะหางานนะคะ ในเดือนนี้หางานได้ไหม เกณฑ์ขึ้นมาถามว่าหางานที่ถูกใจก็หาได้นะ เพราะว่าขึ้นมาว่ามีแนวโน้มมีโอกาส แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจไปซะทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาไม่ได้ขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันจะได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง ซึ่ง เอ่อ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถามว่าดีไหม ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห ให้ชะลอเลย ย้ายไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ยังขึ้นมาว่าสามารถที่จะมีลุ้นนะคะ อยู่ ส่วนคนที่ทำกิจการส่วนตัว คนที่เป็นหัวหน้านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานในลักษณะของการคุมลูกน้องเนี่ย ก็จะต้องพยายามที่จะเข้มงวดกับลูกน้องนิดนึง เพราะตัวลูกน้องเองเนี่ยจะเป็นประเภทพวกเหมือนกับว่าทำแค่เฉพาะในส่วนที่เราบอกเท่านั้น เราก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับดูแลเขานิดนึงนะคะ อย่าเหมือนกับปล่อยให้เขาทำเองนะคะ ละเลยเขาแบบเออ ฉันสั่งเธอแล้วเธอก็ไปทำเลยไม่ได้ ต้องพยายามที่จะแบบ เติดตามผลเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยรวมแล้วเรื่องงานก็เป็นแบบนี้ไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลส่วนในเรื่องของเกณฑ์การศึกษาต่อมีเกณฑ์การศึกษาต่อนะคะหรือในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการศึกษาอย่างอื่นเพิ่มเติมที่เป็นคอร์สระยะสั้นระยะยาวอย่างเงี้ยนะคะได้ไหมก็ถือว่าได้นะถือว่าเราสามารถที่จะจัดสรรแล้วก็บริหารในเรื่องของเวลาได้แต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันอาจจะเกินในเรื่องของงบนะคะในถึงหมายถึงว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินที่จะต้องเสียไปอาจจะสูงนิดนึงก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าไหวหรือเปล่าถ้าเกิดไหวก็ลุยเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้การเงินก็ไม่มีอะไรให้น่ากังวลเลยนะกลับเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าการเงินของเราเนี่ยไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะคะสามารถที่จะใช้เงินได้ชิลๆสบายๆเลยคือมีเงินหมุนสบายๆไม่ได้ตึงอะค่ะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยในช่วงจังหวะนี้นะคะเดือนนี้จะมีคนเข้ามา support แล้วก็สนับสนุนนะคะในเรื่องของการเงินของเราอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิด จากเดิมที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันทำคนเดียวเป็นหลักหมุนเงินเป็นหลักแบบนี้แต่กลับกลายว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะหรือบางคนนะคะรอในเรื่องของการที่จะได้เงินจากการซื้อนะคะซื้อขายนะคะอสังหาหรืออะไรก็สักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเงินก้อนอ่ะเพราะว่าสิ่งที่หน้าไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณจะได้เงินนะคะจากในเรื่องของที่มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์มันก็เลยขึ้นมาเป็นหลายหลายทางอาจจะเป็นทรัพย์สินเก่าก็ได้นะคะของที่เราจะขายนะคะรวมถึงมีคนใกล้ตัวนะคะผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือด้วยทีนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยชิลๆสบายๆเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นประเภทพวกถ้าเกิดสมมติมีเงินเยอะก็ใช้จ่ายเยอะ ใช้นู่นใช้นี่นะคะแล้วก็บางทีบางอย่างที่เราจ่ายไปอ่ะมันดูแล้วมันไม่มีอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยถึงแม้ว่าการเงินจะดีก็ควรที่จะวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินด้วย ส่วนบางคนนะคะอยากจะทำนะธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมต่อยอดกับเงินในเดือนนี้เนี่ยคือสนับสนุนเลยนะเพราะว่าขึ้นมาว่าคุณจะเจอนะคะในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆจากเดิมที่เราอาจจะมีความคิดนะคะอาจจะคิดไว้ในใจว่าจะทำแบบนั้นดีไหมจะฝากแบบนี้ดีไหมหรือจะลงทุนแบบนี้ดีไหมมันมีคำถามขึ้นมาแต่ว่าพอเดือนเมษาเนี่ยนะคะมันกลับกลายเป็นว่าคำถามนั้นน่ะมันย้ำมันชัดเจนแล้วก็เราเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูลทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในเรื่องของการลงทุนนั้นๆมากขึ้นก็ถือว่าดีค่ะส่วนการลงทุนนั้นนะคะจะก่อให้เกิดผลกำไรมากไหมก็ถือว่าผลกำไรเป็นที่พึงพอใจค่ะขึ้นมาว่ามันเหมือนกับรายได้ของเราเนี่ยจะเข้ามาได้หลายทางเลยไม่ว่าจะเป็นงานหลักที่เราทำนะคะแล้วก็งานเสริมแบบนี้เข้ามาเกื้อกูลเข้ามาเกื้อหนุนหมดก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะในสิบสองในสิบสองปีของเดือนนี้นะคะที่ครูดูมาเนี่ยในส่วนของปีนี้เนี่ยคือโชคดีที่สุดนะคะยังไงก็ลองวางแผนดูแล้วกันนะคะ และในเรื่องของความรักนะคะลำดับแรกที่เราจะคุยกันก็คือจะเป็นความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่ ความรักสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็คือจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะในเดือนนี้ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่พูดจาอะไรเนี่ยมันเหมือนกับพูดแรงพูดตรงเกินไป ถามว่าการที่เป็นคนพูดจาตรงๆนะคะ โดยที่แบบเอ่อเหมือนกับอารมณ์คนจริงใจอ่ะมันดีไหม มันก็ดีนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องพยายามดูด้วยว่าคู่ของเราอ่ะเขารับหมายถึงว่าเขาเนี่ยรับได้หรือเปล่ากับคำพูดของเราในบางคำอะค่ะ เพราะว่าคนพูดตรงดีค่ะในเรื่องของความจริงใจ แต่เพียงแต่ว่าวิธีการแสดงออกหรือคำพูดเนี่ยคือแต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าคู่ของเราเนี่ยเขารับในเรื่องของคำพูดของเราได้มากขนาดไหน บางทีเราอาจจะพูดไปด้วยอารมณ์นะคะ ด้วยความรู้สึกนะคะ ณ ตอนนั้น แต่เพียงแต่ว่าเวลาตอนที่เราพูดออกไปเนี่ยคนที่เขาฟังเนี่ยเขาเสียความรู้สึกเขาไม่ได้แบบเสียความรู้สึกแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเขาอาจจะเก็บคำพูดของเรามาแบบบั่นทอนความรู้สึกของเขาแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหา ฉะนั้นในเดือนนี้ในเดือนนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันบ่อยในเรื่องของการพูดจานะคะ ในเรื่องของการที่ความคิดต่างๆนะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับวางแผน คือมันขึ้นมาตั้งแต่ในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการที่จะทำอย่างอื่นเสริมแล้วแหละว่าเราอยากจะสร้างนะคะ อาจจะมองในเรื่องของการลงทุนอะไรอื่นๆเพิ่มเติม ซึ่งตัวแฟนเราเองอาจจะไม่ได้เห็นด้วยอาจจะไม่ได้ support มันก็เลยทำให้มีความคิดขัดแย้งกันนะคะ ก็เลยเผลอพูดอะไรไปที่โดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีแหละนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ ความรักสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยในเดือนนี้ถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันดูราบรื่นนะคะ มันดูมีความสุขหมดเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะเดินทางนะคะ จะได้ไปพบกับญาติผู้ใหญ่พี่น้องนะ อาจจะเป็นทางฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้ แต่ว่าพอไปเจอแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นทำให้ความรักอะค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวรวมถึงญาติพี่น้องเนี่ยมันดีขึ้น อันนี้ไพ่ก็ขึ้นมาว่าแบบสนับสนุนแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดก็คือช่วงนี้ตัวคุณเองอ่ะอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ อยากจะมีใครเข้ามาไหมมันก็อยากมีแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยากจะไปยุ่งไม่อยากจะหาเรื่องให้กับใคร ฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็อยู่เฉยๆนิ่งๆคนเดียวไปก่อน ถามว่าดีไหมก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ของเราเนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเราก็อยากจะอยู่คนเดียวอยากจะเก็บตัวไม่ค่อยอยากไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเท่าไหร่นะยังไงก็ถือว่าเป็นช่วงพักใจแล้วกัน แต่อย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะว่าการที่เรามีสติการที่เราพักใจนะคะในเรื่องของความรักมันก็ดีค่ะ เพราะว่าสิ่งที่มันเริ่มต้นดีที่สุดในเรื่องของความรักนั่นคือการหันกลับมารักตัวเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะและอุบัติเหตุลำดับแรกนะคะสุขภาพที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในเดือนนี้นะคะก็คือจะมีอาการปวดหลังนะคะก็คือปวดไปตั้งแต่กลางหลังเนี่ยแหละจนไปถึงเอวนะอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆเพราะว่าขึ้นมาว่ามันเหมือนกับเป็นเรื้อรังเป็นเป็นหายหายไม่ได้แบบเอ้ยเป็นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหายไปแล้วก็ไม่ได้เป็นอีกนะคะอาการแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะออกกำลังกายเนาะเพราะว่าที่ไพ่ขึ้นมานะคะลำดับแรกนอกจากในเรื่องของการปวดหลังนะคะปวดเอวแล้วนะคะเราก็จะมีอาการในเรื่องของการเหนื่อยหอบง่ายบางทีแบบเดินนิดหน่อยนะคะขึ้นบันไดนิดๆหน่อยๆเราก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมร่างกายมันแบบดูแบบเหนื่อยผิดปกติฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะดูแลร่างกายด้วยนะอันนี้หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าตามใจปากมากเกินไปนะคะอย่าจะกินนู่นกินนี่แบบนี้มันกินได้แหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบพยายามที่จะหาในส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายจริงๆด้วยเพื่อที่จะแบบป้องกันในเรื่องของการที่น้ำหนักตัวมันจะสูงขึ้นอืมซึ่งบางทีพอเราอายุมากๆแบบนี้เวลาน้ำหนักตัวมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปเลยนะแล้วก็มันลดยากมากอย่างครูเองนะครูพยายามที่จะลดยังแบบยากเลยค่ะกว่าจะลดแต่ละกิโลปกติถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเป็นยังไงคะประมาณสักแบบอุ้ยวันเดียวสองวันก็ลงละแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อะระบบเผาผลาญมันอาจจะไม่ได้แบบทำงานได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะคะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงส่วนในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุอะ ขึ้นมาไหมอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือเราอาจจะถูกของมีคมนะคะเข้ามาทิ่มแทงตามร่างกายนะมีโอกาสที่จะเสียเลือดเสียเนื้อนะอันนี้ก็คือจะต้องระมัดระวังด้วยอย่างเช่นบางคนนะคะทำกับข้าวแบบนี้นะเป็นแม่บ้านก็ต้องระมัดระวังด้วยในการถือแบบมีดในการถือกรรไกรอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะรวมถึงเช่นบางคนนะอาจจะแบบในเรื่องของการที่วางของแบบนี้อาจจะมีของตกหล่นตกใส่เราอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องอื่นที่มันร้ายแรงหรือว่าต้องแบบ เอ่อถึงขนาดที่ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนี้อันนี้ไม่มีนะไม่ต้องกังวลนะคะ และสุดท้ายนะคะที่เราจะมาดูกันนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในเดือนนี้มีไหมมีอะเกณฑ์ขึ้นมาดีมากเลยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาได้เห็นไหมคะว่าเป็นรูปเค้กเลยแล้วก็มีเงินมัดด้วยเป็นก้อนๆเลยแปลว่ามีโอกาสสูงนะที่จะได้รับโชคนะคะหรือว่าเหมาะกับในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะก็พอลุ้นได้นะขึ้นมาเป็นแบบนี้แต่อย่างที่บอกไปนี่แหละว่าในเรื่องของการเสี่ยงดวงอะไรก็แล้วแต่มันคือชื่อมันก็ขึ้นมาว่าเสี่ยงอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะแบบ ใช้นะคะหรือว่าในการที่จะเสี่ยงกับตรงนี้เงินนะจำนวนเงินนะคะอยู่ในจำนวนที่มันพอเหมาะละกันนะคะทีนี้ว่า โชคลาภนะคะมันจะเกิดจากยังไงมันก็เกิดจากในเรื่องของการเดินทางบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันในเรื่องของการถูกหวยนะแต่หมายถึงว่าเราเดินทางนะคะอาจจะไปหาครอบครัวไปพบปะกับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทของเราแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคลาภแต่ถ้าเกิดสมมติมองในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยเนี่ยก็คือจะได้รับนะคะในเรื่องของโชคลาภอันนี้มาจากในเรื่องของการเดินทางฉะนั้นไอ้ตัวเลขเด็ดๆที่คุณหวังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นตัวเลขที่เราเดินทางไปหาจะไม่ได้แบบเป็นตัวเลขที่อยู่นิ่งๆหรือคนโทรมาบอกนะจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่านะคะทีนี้นะคะตัวเลขนำโชคนะคะตัวเลขนำโชคของเราเนี่ยก็คือจะเป็นเลขจากหน้าไพ่นะสามใบนะให้ดูเอาเองละกันนะคะตามนี้แต่ก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่าสิ่งที่ดีสุดนั่นคือการทำงานนะคะแล้วก็พยายามที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันยั่งยืนแล้วก็ดีที่สุดแล้วแหละยังไงครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะเตือนไว้นิดนึงละกันเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะยังไงก็ฝากไว้นิดนึงถ้าเกิดบางคนนะคะต้องการที่จะสอบถามคำถามครูเพิ่มเติมคืออยากจะมีคำถามอื่นในใจอะถามได้ไหมถามได้แน่นอนเราไปเจอกันได้เลยที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าในเพจนะคะจะมีการไลฟ์สดทำนายไพ่ฟรีนะคะทุกวันที่สิบหกนะเวลาสองทุ่มก็ไปเจอได้เลยนะคะกติกาก็ไม่มีอะไรเลยอยากจะพิมพ์อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะตามสะดวกแล้วก็บางคนนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับครูได้โดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ